คุณผู้ชมคะอย่างที่ตุ่นเกริ่นกันไปเมื่อตอนช่วงต้นของรายการนะคะวันนี้ตุ่นมีเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะและที่สำคัญนะคะเป็นนวัตกรรมการทำศัลยกรรมแบบเกาหลีที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะวันนี้นะคะตุ่นบอกว่าสาวๆเนี่ยนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยทีเดียวนะคะวันนี้ตุ่นมีผู้เชี่ยวชาญนะคะในเรื่องการเสริมหน้าอกค่ะน่าสนใจมากๆเลยที่สำคัญเนี่ยนะคะเทคนิคการเสริมหน้าอกนี้เนี่ยนะคะเป็นเทคนิคการเสริมหน้าอกแบบไม่ต้องผ่าตัดโอ้โหฟังแค่นี้แล้วเนี่ยสาวๆจะเริ่มสนใจใช่ไหมล่ะคะแน่นอนค่ะวันนี้นะคะแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะนั่งอยู่ข้างๆตุลแล้วละค่ะคุณหมอเบานะคะหรือว่านายแพทย์สุทธิศักดิ์เรืองปราชญ์เจ้าของ VR Clinic นะคะก็จะมาพูดคุยค่ะเกี่ยวกับเทคนิคการเสริมหน้าอกนะคะแบบไม่ต้องผ่าตัดนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะเทคนิคนี้นะคะเรียกว่า
สวัสดีครับ
K Breast Filler นะคะเทคนิคจริงๆแล้ว
ครับ
K Breast Filler นี่คืออะไรคะคุณหมอคะ
ก็คือการเติมสารเติมเต็มหรือว่า Filler เนี่ยนะครับเข้าไปที่บริเวณหน้าอกแทนการเอ่อผ่าตัดเสริมซิลิโคนเข้าไป
อืม อ๋อ
ครับ
โอ้ฟังแล้วสาวๆที่มีหน้าอกน้อยๆเริ่มจะมีความหวังขึ้นมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าบางคนก็กลัวในเรื่องของการผ่าตัดนั่นเองนะคะแล้วจริงๆแล้วสารที่ใช้เจ้า
ครับ ใช่
K Breast Filler นี่คือคือสารประเภทไหนคะคุณหมอคะ
เอ่อตัว Filler เองเนี่ยมีด้วยกันหลายประเภทนะครับ
ค่ะ
มีทั้งชั่วคราวและถาวร แต่เนื่องจากว่าเอ่อในส่วนของตัวชั่วคราวเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องใช้ปริมาณค่อนข้างมาก
อืม อ๋อค่ะ
ถ้าสมมุติว่าตัวชั่วคราวอยู่ที่ ซีซี สมมุติค่าใช้จ่ายประมาณสมมติ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
ถ้าเราใช้ หนึ่งร้อย ซีซี เนี่ยก็จะตกประมาณถึง หนึ่งล้านห้าแสน
หนึ่ง
บาท แล้วอยู่ได้ประมาณ
อ๋อ
หก เดือน
ค่ะ
ซึ่งโอกาสที่คนจะใช้ตัวชั่วคราวนี้ค่อนข้างค่อนข้างน้อย
น้อยมากค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าเนื่องจากพอตอนหลังมีการพัฒนาให้มีการใช้ตัว
อืม
Filler ที่เป็นลักษณะของถาวรแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงเกินไป
ค่ะ
ทำให้เราสามารถที่จะเอ่อใช้ตัว Filler ตัวนี้เนี่ยในราคาอยู่ที่หลักประมาณเกือบเกือบแสนหรือว่าประมาณแสนกว่าบาท เท่านั้นเองก็ไม่ถึงกับต้องเป็นล้าน แล้วก็อยู่ได้ค่อนข้างนาน
ค่ะค่ะ
อยู่ได้ค่อนข้างตลอด
อื
ครับ
มระยะเวลาของเขาจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ได้ประมาณนานแค่ไหนคะคุณหมอคะห้าปีสิบปี
เอ่อ ครับใช่ครับก็คืออย่างน้อยสักห้าปีสิบปีขึ้นไปคล้ายๆกับการผ่าตัดเลยทีเดียว
ก็คืออ๋อ ประมาณ อ๋อประมาณห้าถึงสิบปีนะคะสำหรับในเรื่องของเอ่อเป็น
ครับ ใช่ครับ
Filler นะคะ
ใช่ครับ
Filler ที่นำมาใช้สารตัวนี้คือคืออะไรคะ
เอ่อตัวนี้จะเป็นในกลุ่มของเอ่อ hydrophilic gel นะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นตัวที่ถูกผลิตขึ้นในเอ่อยุโรปแล้วก็ได้รับการรับรองว่าเอ่อมีความปลอดภัยสามารถใช้ในทางการแพทย์ได้แล้วก็ไม่มีการไหลย้อยนะครับ
ค่ะ อืมเพราะหลายๆคนจะกลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นว่าไปมีพังผืดไปเกาะหรือไม่แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยหลังจากนั้นด้วย
ใช่ อ๋อ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็ตัวนี้ได้รับการรับรองก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยอยู่แล้วนะครับก็สามารถไว้วางใจได้
อืม อ่าอันนี้เราก็สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็ดูได้นะคะในเรื่องสารเติมเต็มแต่ว่าไม่ใช่ที่อยู่ในเอ่อโซนของพวกซิลิโคนเหลวหรืออะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ อาใช่ครับเราก็ไม่ได้ พวกนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อา แล้วจริง ๆ แล้วมันมีข้อจำกัดไหมคะ ในเรื่องของการฉีดเข้าไปแล้ว อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน หรือว่าผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นมีไหมคะ?
อือฮึ โอเคเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ในส่วนของ Product ของ Filler เองเนี่ย ก็ในเรื่องของ Product เองก็ได้รับการยอมรับ
ค่ะ
โดยคุณหมอก็ใช้กันทั่วโลกทั้งในฝั่งของยุโรปเอง ที่เกาหลีเองก็มีการใช้นะครับใน Filler ของตัวนี้
อืม
แล้วก็ในส่วนของเทคนิค แต่เทคนิคเนี่ยจะค่อนข้างที่จะค่อนข้างยากกว่าในการเสริมจมูกนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราจะต้องให้ความระมัดระวัง
ค่ะๆ อา ใช
นะครับ เพราะมีในส่วนของต่อมน้ำนม
่
เส้นประสาท
ค่ะ
เส้นเลือด
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งคุณหมอที่ให้การรักษาเนี่ยก็จะต้องค่อนข้างที่จะระมัดระวัง แล้วก็มีประสบการณ์พอสมควร
อ
นะครับ แต่ถามืว่าจริงๆแล้วมีโอกาสเกิดผลข้างเคียงไหม
ม ค่ะๆ
มันมากไหมก็ไม่ได้เกิดผลข้างเคียงได้มากหรือว่ารุนแรงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณหมอให้การรักษาที่โอเค
ค่ะ อื
นั้นก็ค่อนข้างที่เทคนิคที่ฉีดไปเนี่ยก็ค่อนข้างโอเค
ม อื
นะครับโดยที่อาจจะไม่เขียวช้ำหรืออะไรเท่ากับการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ม อืมแล้วเรื่องของระยะเวลาในการฉีด
นะครับ
ในการทำ รวมไปถึงระยะเวลาในการพักฟื้นนะคุณหมอคะ
ครับ
ต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนคะ?
จริงๆแล้วการรักษาด้วย Filler ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ต้องพักฟื้นเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
คือเหมือนกับว่า
คือเหมือนกับว่าเรามาฉีด
ครับ
เอ่อ เหมือนคนที่มาฉีดร่องแก้ม
ครับ
มาฉีดเพิ่มเติมตรงนี้ ก็คือ อ ลักษณะเดียวกันที่ไม่ต้องพักฟื้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เหมือนกับมาเสริมสวยมาตัดผม
ค่ะ ๆค่ะ
แล้วก็กลับเลยเพียงแต่ว่าอาจจะระมัดระวังนิดนึงก็พอ
ค่ะ อืม
แต่สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันกลับไปทำงานในเผลอๆมากลางวันกลับไปตอนเย็นยังพอได้เลย
ค่ะ อ๋อ
วันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ยทำงานได้ตามปกติครับ
แล้ว เอ่อ หลาย ๆ คนที่ เอ่อ เคยเสริมหน้าอก หรือพอทราบเรื่องเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกเนี่ย เขาจะต้องมีระยะเวลาในการพักฟื้น
ครับ
แล้วก็มีเวลาในการนวดหน้าอกด้วย หลังจากนั้นอีกประมาณ
อ๋อ
หก เดือนแล้ววิธีการแบบนี้เนี่ยเราจะต้องมีการ
ครับ ครับ
นวดหน้าอก หรือว่าเอ่อ วิธีการพักฟื้นแบบนี้ด้วยไหมคะ?
อืม อ๋อครับก็คือว่าในส่วนของการผ่าตัด
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีซิลิโคนที่ค่อนข้างปริมาณค่อนข้างใหญ่
อาค่ะ
แล้วก็มีการผ่าตัดก็อาจจะต้องมีการนวดใช่ไหมครับแต่เนื่องจากตัว
ค่ะ
Filler เนี่ยจริงๆแล้วการที่เราเติมแต่ละครั้งเนี่ยจะเติมได้ปริมาณไม่มาก
อ๋อ
ได้แค่ประมาณข้างละสักห้าสิบซีซี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัว Filler เองมีความยืดหยุ่นอาจจะสูงกว่าทำให้ในเรื่องของการนวดเนี่ยอาจจะไม่ต้องนวดมากนักอาจจะแค่แบบคลึงๆหรืออะไรนิดหน่อยให้เข้าที่ซึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอทำเสร็จแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ที่ผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยหมอเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของตรงนั้นแล้วก็แค่สักประมาณสักสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงแล้วคนไข้เองอาจจะกลับไปอาจจะช่วยคลึงอะไรนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็ไม่ต้องอะไรมาก
หลายคนกังวล มันจะแข็ง ไหมคะ คุณหมอคะ
อ๋ออันนี้ไม่แข็งแน่นอนนะครับตัวในส่วนของ
<laughs> ค่ะ
Filler เองเนี่ยความยืดหยุ่นหรือว่าตัวเนื้อความหนาแน่นของมันเนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงกับผิวหนังเราเลย
ค่ะ
บางทีอาจจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำทำไปนี่
อ๋อ
สามีอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำในบางคนว่าเอ๊ะทำอะไรมาอะไรเงี้ย
ค่ะ อื
นะครับ
มคือดูลักษณะเป็นปกติ เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าเติมเข้าไปได้ประมาณในปริมาณที่จำกัดอาจจะประมาณได้แค่อ่าห้าสิบซีซีแล้วอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
cup มันจะเปลี่ยนเยอะไหมคะในเรื่องของขนาดอย่างเช่นแบบจาก B เป็น
อ๋อ ครับ
C จาก A เป็น B อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วในเรื่องของขนาดนะครับ เนื่องจากว่าเราเติมแต่ละครั้งได้ไม่มาก ดังนั้นถ้าคนไข้บางคนที่ต้องการขนาดที่ค่อนข้างมาก
อ๋อ
ตั้งแต่หนึ่ง
ค่ะ
cup สอง cup ขึ้นไปเนี่ย เอ่อ แนะนำการผ่าตัดเนี่ยจะเหมาะสมกว่า
อืม
ส่วนการใช้ Filler หรือ K Breast Filler เนี่ย เอ่อ จะได้ประมาณสักครึ่ง cup หรือว่าเกือบ cup นึงเท่านั้นเอง
อ๋อคือเหมือน
จะได้ไม่ค่อยเยอะ
อ่าได้ถึงคือข้อจำกัดของเขา
ใช่ครับ
คือได้ไม่เยอะมาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะในเรื่องของการใส่ Filler ไปเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะออกกำลังกายหรือว่าที่จะเล่นกีฬาได้ตามปกติไหมคะ
ครับ อือฮึ ได้ตามปกติเลยครับ
อื
เพียงแต่ว่าอาจจะช่วงสักอาทิตย์สองอาทิตย์แรกอาจจะอย่าเพิ่ง
ม
เอ่อ ออกกำลังกายหรือว่า เอ่อ extreme อะไรขนาดนั้น แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะทำอะไรได้ตามปกติ ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร
โอเคค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะโดยเฉพาะคุณสาวๆบางทีอาจจะมีความกังวลใจนะคะในเรื่องของการผ่าตัดแต่ว่าก็อยากจะมีรูปร่างที่ดูดีดูสวยขึ้นนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันนะคะสำหรับคุณสาวๆอย่างเราๆเนี่ยนะคะวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอเบานะคะหรือว่านายแพทย์สุทธิศักดิ์เรืองปราชญ์นะคะจาก
ครับ
VR Clinic มากๆค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแนะนำเรื่องราวดีๆให้เราได้ทราบกันนะคะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
ครับ ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะกลับมาช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาสวยเมาส์ซี่กันต่อค่ะ
อืม
กติการ่วมสนุกชิงรางวัล Gift Voucher Treatment K Oxy Bright ออกซิเจนหน้าใสประกายเกาหลีจาก VR Clinic เพียง เอส เอ็ม เอส ตอบคำถาม การเสริมหน้าอกเทคนิคเกาหลี ในช่วงสวยสุขภาพดี ใช้วิธีการใด พิมพ์ A ผ่าตัด พิมพ์ B ฉีดคอลลาเจน ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบของคุณมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์